สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ก็กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าม๊อกก็จะพาเพื่อนๆมาทำสูตรบำรุงนะคะ ไม้มงคลของเรานะคะ นี่เสน่ห์จันแดงค่ะเพื่อนๆ เสน่ห์จันแดงนะคะ ลักษณะใบเขาก็จะเป็นคล้ายๆรูปหัวใจนะคะ ลำต้นสีแดงนะคะ โคนต้นเขานะคะ สีแดงนะคะ กระดูกที่ใบเขานะคะ สีแดงค่ะ เสน่ห์จันแดงนะคะ ต่อมาก็ห่อเงินห่อทองค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลักษณะใบเขาจะห่ออย่างนี้นะคะ กำลังแตกใบออกมาใหม่ค่ะ แตกออกมาใหม่เขาก็จะห่อเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะมาทำสูตรบำรุงเขานะคะ ให้เขาแตกหน่อแตกกอเยอะนะคะ พร้อมกับทำให้ใบเขาสวยแข็งแรงนะคะ ใบใหญ่ใบโตค่ะ ต่อมานี่เลยค่ะ ถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถุงเงินถุงทองนะคะ ลักษณะใบเขาก็จะคล้ายคล้ายรูปหัวใจค่ะ แต่เขาจะมีจุดเด่นตรงที่ปลายใบเขาจะมีถุงนะคะ เป็นถุงนี่ค่ะ ในต้นหนึ่งนะคะ เขาจะมีทั้งถุงเงินถุงทองนะคะ เพราะว่าใบเขาเนี่ยค่ะ อย่างใบนี้นะคะ จะเป็นถุงเงินค่ะ เขาจะมีสีขาวนะคะ โดยรอบนะคะ เขาเรียกว่าถุงเงินค่ะ ใบนี้จะเป็นถุงทองค่ะ ใบนี้เขาเพิ่งจะเกิดมาใหม่นะคะ เพิ่งจะแตกออกมานะคะ นี่ค่ะ ลักษณะใบนะคะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ รอบใบเลยนะคะ แล้วก็จะมีถุงนะคะเนี่ยค่ะ ถุงที่ปลายใบเขานะคะ เขาเรียกว่าถุงทองค่ะ เราก็จะมาทำสูตรบำรุงเขาเลยนะคะ ให้เขาแตกใบแตกกอออกมาเยอะนะคะ ลำต้นเขาแข็งแรงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ถุงเงินถุงทองอีกต้นค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ใบนี้นะคะ จะมองอีกอย่างแล้วคล้ายๆผีเสื้อนะคะ ใบเขาค่ะ นี่ถุงทองค่ะ ใบนี้ก็สวยมากเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆแล้วเราจะมาทำสูตรเขานะ สูตรบำรุงเขานะคะ ให้ลำต้นเขาแข็งแรงนะคะ ลำต้นใหญ่ลำต้นอวบนะคะ ใบใหญ่ใบโตนะคะ พร้อมกับเร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของป้าม๊อกก็จะมีนมรสจืดนะคะ ในในนมนี้นะคะ ก็จะมีแคลเซียมสูงนะคะ มีไขมันนะคะ มีโปรตีนซึ่งมีประโยชน์ต่อ ไม้มงคลของเราเป็นอย่างดีเลยค่ะ เรามีผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยเร่งรากขยายรากนะคะ ทำให้รากแข็งแรงรากเดินดีนะคะ และจะช่วยบำรุงลำต้นบำรุงใบได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อมาก็กะปิค่ะ กะปินี้ก็จะช่วย เร่งการนะคะ การขยายรากนะคะ เร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะ บำรุงใบได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ป้าม๊อกก็จะใช้ ชูรสนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ไปในแก้วเลยนะคะ แล้วก็กะปินะคะ กะปิป้าม๊อกก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ป้าม๊อกก็จะใช้นมนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ นมจืดเนี่ยนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ละลายนะคะ ชูรส กับกะปินะคะ กับนมสดเนี่ยให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้นะคะ ช่วยเร่งรากขยายรากนะคะ ทำให้รากเดินดีนะคะ เร่งการแตกหน่อแตกกอค่ะ เหมาะสำหรับไม้มงคลนะคะ บอนสีก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ ป้าม๊อกก็จะไปใส่กับน้ำนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาเทใส่ในน้ำเปล่านะคะ ห้าลิตรนะคะ เทใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ สูตรบำรุงไม้มงคลของเรานะคะ ที่จะทำให้เขา โตไวนะคะ เร่งรากเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ทำให้ลำต้นสวยงาม ลำต้นอวบใบเขียวใบใหญ่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่บัวเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็จะตักน้ำใส่บัวเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็ไปรดกันเลยค่ะ ค่ะเรามารดกันเลยนะคะ รดไปเลยนะคะรดที่โคนต้นนะคะ ที่ใบก็ได้ค่ะรดไปเลยค่ะเสน่ห์จันแดงนะคะ ต่อมาก็ ห่อเงินห่อทองค่ะ รดไปเลยค่ะ ถุงเงินถุงทองค่ะ สองต้นเลยนะคะรดเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรบำรุง ไม้มงคลแล้วก็ถุงเงินถุงทองของป้าม๊อกนะคะ ค่ะ เขาก็จะแทงใบแทงหลอดออกมาเหมือนบอนสีเลยนะคะ กับนี่ค่ะ กับก้านเขาเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะแทงหน่อนะคะ เขาจะแทงที่หัวนะคะ เพราะว่า ถุงเงินถุงทองนี่นะคะ เขามีหัวนะคะ เขาก็จะแทง แทงหน่อออกมาที่หัวเขานะคะ แต่ถ้าเขาจะแทงใบก็เหมือนกับบอนสีเลยค่ะ จะแทงหลอดออกมานะคะ เหมือนกับต้นนี้นะคะเนี่ยค่ะ ต้นนี้เขาก็เพิ่งแทงออกมานะคะ ห่อเงินห่อทองค่ะกำลังแตกอีกนะคะนี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาโตนะคะเขาจะพุ่มใหญ่กอใหญ่นะคะลำต้นเขาก็จะแข็งแรงแล้วก็ลำต้นใหญ่นะคะ ใบเขาก็จะห่อสวยค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะรับรองเลยค่ะ ไม้มงคลนะคะหรือถุงเงินถุงทองของเพื่อนๆนะคะ จะสวยงามนะคะลำต้นแข็งแรงลำต้นอวบนะคะใบใหญ่ใบโตค่ะ ค่ะคลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ